เห็นเคลมว่าสองสูตรนี้เช็ด makeup ได้ดีเหมือนกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ แฟนพันธุ์แท้ CeraVe หลายคนรอสูตรนี้มานานมาก ยาวไปไหม ในที่สุดก็เข้าไทยแล้วจ้ะ ก็คือตัว Micellar Cleansing Water นะ คือหมองก็เป็นสาวก CeraVe ใครตาม Facebook ตาม TikTok หมองก็น่าจะรู้นะ ต้องบอกว่าเป็น first product นะคะ ที่เขาเพิ่งผลิต cleansing ออกมา คือเป็น first ในหมวด Micellar นะ ปีนี้เป็นปีทองเลย นอกจากจะ import retinol เข้ามานะคะ ก็นำ Micellar Water ที่เป็นตัวเน้นลบเครื่องสำอางเป็นแบบเช็ดออกโดยเฉพาะนะคะนำมาเข้าไทยให้สาวก CeraVe ได้ใช้กันหมองเคยทำกุรวม cleansing ของ CeraVe ไปแล้ว ไปตามดูใน Facebook ได้ ซึ่งหมองจะมีบอกความแตกต่างของสองสูตรนี้นะเขาต่างยังไง เพราะตัว Hydrating Cream to Foam เนี่ยก็สามารถล้าง makeup ได้เหมือนกัน ต้อง F คู่กันไหมเดี๋ยวเราฟังพร้อมกันเลย เอาที่ตัว Micellar ก่อนนะ ชื่อเต็มๆก็คือ CeraVe Micellar Cleansing Water นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นสูตรใหม่ของทาง CeraVe นะคะ เน้นคลีนเครื่องสำอางเป็นหลักเลย ไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าหนักนะคะ หรือเครื่องสำอางที่เป็น waterproof ใดๆอ่ะล้างได้หมด ด้วยความที่ surfactant ที่ใช้เนี่ยเป็นตัว Poloxamer หนึ่งแปดสี่ เป็นชนิด non ionic surfactant ก็คือเป็นสารชำระล้างชนิดที่ไม่มีประจุแต่มีความอ่อนโยนเป็นพิเศษนะ เขามารับบทเป็นนางเอกของเรื่องก็คือทำตัวเป็น micelle ว่าง่ายๆนะคะ มาช่วยดักจับสิ่งสกปรกตามรูขุมขน เอาง่ายๆว่า Poloxamer หนึ่งแปดสี่ มีความอ่อนโยนถึงขั้นเอามาเช็ดรอบดวงตาได้ด้วย แล้วก็ plus มาด้วยตัว sodium cocoamphoacetate ซึ่งเป็นสารสกัดจากตระกูลมะพร้าว ก็เป็น surfactant ชนิดที่ไม่ระคายเคืองนะคะ มาเสริมฤทธิ์ Poloxamer หนึ่งแปดสี่ ในการทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง แน่นอนว่าด้วยความที่เป็น CeraVe ก็ต้องมีตัว Essential Ceramide นะคะ ซึ่งใส่มา สาม ตัวเหมือนเดิมเลย Ceramide เอ็น พี เอ พี แล้วก็ อี โอ พี นะคะ ตามแบบฉบับของ CeraVe เขานี่แหละ มาช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวช่วยลดการระคายเคือง มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวไม่แห้งลอก สูตรนี้เขาใส่ niacinamide มาด้วยคุณมาช่วยปลอบประโลม แล้วก็เป็นตัวมาเสริมฤทธิ์กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะผลิต ceramide มากขึ้นด้วย แน่นอนว่าใน part ของ Skin Barrier เนี่ยไม่ได้มีแค่ ceramide สามตัวนะคะ ยังมี phytosphingosine มีคอเลสเตอรอลนะคะ มาช่วยเสริมฤทธิ์ทำให้ฟังก์ชันของ Skin Barrier ทำงานได้ครบ loop ก็เป็นการช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง Cleansing ก็คือเป็น cleansing ใสเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่แสบไม่คันระคายเคืองใดๆทั้งนั้น ตัวขวดก็คือไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ คุณขนาดกระทัดรัดกำลังสะดวกในการพกพาค่ะ ที่สำคัญเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลใจจากสารเหล่านี้มั่นใจได้ สูตรที่ผ่านการทดสอบ hypoallergenic แล้วนะคะมันคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ แล้วก็เป็นสูตร non comedogenic นะคะ ไม่ทำให้เกิดการอุดตัน ซึ่งการทดสอบทั้งหมดทั้งมวลที่หมองพูดมาเนี่ยเป็นการทดสอบภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญนี่คือแพทย์ผิวหนังนะไม่ใช่แค่แบบสำรวจลอยๆมันมีการควบคุมคุณภาพของการทดสอบอยู่ อีกสูตรที่หมองแนะนำไม่ใช้คู่กันก็คือตัว cleanser ค่ะหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว ก็คือ CeraVe Hydrating Cream to Foam Cleanser นะคะ อันที่จริงเป็นสูตรที่หลายคนชอบมากเลยนะ เพราะว่าทำงานสองฟังก์ชัน เป็นทั้ง cleansing cleanser ในตัวเลย เป็นตัวล้างเมคอัพแล้วก็เหมือนเป็นโฟมล้างหน้านะคะ ที่ครบจบในตัวเดียว เป็นตัวที่มาทำความสะอาดเครื่องสำอางได้แบบอยู่หมัด โดยที่ไม่ทำร้ายปราการผิว มี Essential Ceramide สามตัวนะคะ เช่นเคย จุดเด่นเขาก็คือเขามี amino acid หลายตัวมากคุณแล้วก็มี พี ซี เอ นะคะใส่มาด้วย ก็จะเป็นตัวมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เสริมให้ผิวแข็งแรง amino acid เป็นหนึ่งใน Active จำเป็นสำหรับโครงสร้างผิวจะบอกว่าเป็นโครงสร้างทุกส่วนของร่างกายก็ได้มองว่า cleanser ที่มี amino acid หาทั่วไปได้ยากนะคะในท้องตลาดยิ่งถ้าใส่มาเยอะแบบเนี้ยก็ยิ่งแทบหาไม่ค่อยเจอเลยเขามาช่วยลดโอกาสการแพ้การระคายเคืองลดพวกรอยแดงของผิวได้มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตมาด้วยนะคะก็เป็นตัวมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวลดพวกอาการผิวแห้งลอกเป็นขุยนะคะหลายคนบอกอ้าวเขาอ่อนโยนขนาดนี้แล้วเขาจะล้างสะอาดไหมนะคะ surfactant ใส่มาสามตัวนะแต่ว่าเป็นตัวที่อ่อนโยนกับผิวทั้งนั้นเลยคือมาช่วยลดความมันส่วนเกินแต่ว่าไม่ได้ดึงน้ำมันออกจากผิวมากจนเกินไปจนเรารู้สึกว่าหลังล้างเราแห้งเอียดอะค่ะแล้วก็มีคอเลสเตอรอล phytosphingosine นะคะเสริมมาครบเช่นเดียวกับสูตร Micellar Water สารตระกูล coconut acid coconut glucoside ก็ใส่มานะอันนี้ก็มาช่วยทำความสะอาดผิวได้เช่นกันอ่ะยังไม่หมดนะมีโซเดียม พี ซี เอ มาให้ความชุ่มชื้นผิวซึ่งโซเดียม พี ซี เอ ก็รู้อยู่แล้วนะว่าเป็นสารในกลุ่ม เอ็น เอ็ม เอฟ นะคะที่เปลี่ยนเป็นน้ำตามธรรมชาติของผิวอะแล้วก็ใส่ salicylic acid มาเบาๆเพื่อช่วยลดความมันขจัดสิ่งอุดตันในรูขุมขนสูตรนี้มี เอ็ม วี อี เทคโนโลยีที่เป็นตัวมาค่อยๆปลดปล่อยสารสำคัญเข้าสู่ผิวอย่างช้าๆแต่ต่อเนื่องยาวนานเขาไม่มีน้ำหอมนะแต่ว่าเป็นสูตรที่มีสีซึ่งหมอมองว่าแทบจะไม่มีผลอะไรอยู่แล้วตัวเนื้อจะเป็นครีมสีขาวขุ่นค่ะไม่มีกลิ่นฟองโฟมจะเรียกฟองโฟมได้ไหมเขาเป็นฟองโฟมเล็กๆนุ่มๆเลยอ่ะคุณคุณล้างหน้าได้สะอาดนะคะแล้วก็เวลาที่เราถูหมอจะบอกว่าฟินมากเลยเขาช่วยลดแรงเสียดสีระหว่างมือกับผิวได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนผิวแพ้ง่ายกังวลเรื่องการระคายเคืองก็คือแนะนำเวลาที่หมองใช้หมองเริ่มด้วยตัว Micellar Cleansing Water ก่อนเลยนะคะก็คือเช็ดเครื่องสำอางนะใช้กับสำลีแล้วก็มาจบด้วยตัว Cream to Foam ที่เป็น Cleanser นะคะมองอ่ะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดแบบช่วงไหนแต่งหน้าบ่อยๆแต่งหน้าถ่ายคลิปอย่างเงี้ยค่ะจะมีปัญหาทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็เกิดเป็นสิวอักเสบตามมาพอใช้สองสูตรนี้หมอว่าโอเคนะปัญหาสิวตันลดลงนะคะสิวอักเสบก็ลดลงตามไปด้วยลองไปใช้ตามดูคุณราคากลางถ้าเป็นตัว Micellar เนี่ยหกร้อยสามสิบบาทส่วนถ้าเป็นตัว Cleanser เนี่ยราคาหกร้อยบาทคุณคุณที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทางเลยค่ะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์อย่างออฟไลน์เนี่ยที่ร้านขายยาแล้วก็โรงพยาบาลก็มีนะ สรุปก็คือเป็นสูตรที่ไม่ได้เหมือนกันไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้เอาว่างั้นเถอะอย่างแรกก็คือดูที่ชื่อก่อนเลยอันนี้ cleansing อันนี้ cleanser นะเป็นตัวที่มาเน้นเช็ดเครื่องสำอางให้สะอาดหมดจดนะคะแล้วก็ต่อด้วยตัว cleanser ถึงแม้จะมี surfactant มาช่วยทำความสะอาดได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ใช้แทนกันรวมถึงตัว active hero ตัว main ในสูตรนะคะก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวก็มายืนยันตอบคำถามว่าทำแทนกันได้ไหมสรุปก็คือไม่ได้ทำแทนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างตัว cleansing เนี่ยค่ะเน้นสำหรับคนที่แต่งหน้าหนักนะอย่างมองเนี่ยแต่งหน้าทาปากครบรองพื้นแน่นจัดเต็มนะคะก็คือใช้ cleansing water นะคะเป็นตัว makeup remover ก่อนแล้วค่อยตามด้วย cleanser ซึ่งเป็น cream to foam แต่ถ้าวันไหนที่เป็นวันสบายๆนะใช้แค่ครีมกันแดดนิดๆหน่อยๆไม่ได้แต่งหน้าหนักอะไรมากมายรวมถึงออกไปข้างนอกเออเราอาจจะเจอฝุ่นมลภาวะนะคะใช้เป็นตัว cream to foam สูตรนี้จบตัวเดียวล้างกันแดดล้างฝุ่นในวันชิลๆนะคะอันนี้ง่ายแต่ส่วนตัวแนะนำให้ใช้คู่กัน work กว่าเพราะลองมากับตัวแล้วลดอุดตันได้ดีจริงซึ่งมันก็จะลดโอกาสการเกิดสิวอักเสบได้ด้วยเนอะแต่ถ้าใครใช้มาสคาร่ากันน้ำอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำให้ใช้ remover ที่แบบเน้นเอาออกล้างเฉพาะจุดก่อนนะคะแล้วก็ ค่อยใช้ สอง ตัวนี้ตามได้ คุณคุณที่อยากจะลองของใหม่จากบ้าน CeraVe นะคะ ก็แนะนำให้ไปตามๆได้ ส่วนใครที่เคยลองแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์มามอยกันค่ะ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูมองไปแล้ว